ที่ตลาดป้านันหรือว่าตลาดสดเมืองใหม่พานทองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีผู้สื่อข่าวไปพบกับนางสาวเดือนเพ็ญใจดีแท้อายุ 39 ปีครับเป็นอดีตสาวโรงงานสู้ชีวิตครับขายเนื้อโคขุนโพนยางคำไม้หนึ่งแค่10 บาทเท่านั้นเองครับแต่ว่าถ้าซื้อ10 ไม้แถมให้ฟรี1 ไม้ด้วยนะมีโปรโมชั่นด้วยซึ่งเศรษฐกิจแบบนี้ครับหากินได้ยากนะฮะเมื่อมาถึงตลาดก็พบว่ามีลูกค้าต่อแถวกันมากมายเลยนะครับโดยที่แม่ค้าเนื้อย่างรายนี้นะครับก็เปิดเผยบอกว่าตัวเองพอมีความรู้และวิชาทำอาหารประเภทหมักย่างเนี่ยที่ได้มาจากคุณแม่จึงลาออกมาเปิดร้านเนื้อย่างโคขุนโพนยางคำซึ่งเนื้อโคขุนเนี่ยถ้าจะรับไปจะไปรับเองที่สหกรณ์นะครับแล้วหั่นเอามาหั่นเอามาหมักทำเองทุกขั้นตอน
อือหือค่ะ ค่ะ
ขายในราคาแค่10 บาทเท่านั้นเอง
อือหือ
เพราะว่า10 บาทเนี่ยพออยู่ได้แล้วถึงกำไรจะไม่มากก็ไม่เป็นไรอยากให้คนที่งบน้อยทุนน้อยได้กินนะครับมีเงินแค่10 บาทก็กินได้วัตถุดิบตอนนี้ครับแน่นอนขึ้นราคาแต่ว่าแม่ค้าบอกว่าก็ยังจะขายราคานี้ไปตลอดเพื่ออยากให้ทุกคนได้กินเนื้อโคขุนโพนยางคำแท้แบบราคาถูกๆร้านนี้ครับจะตั้งอยู่ที่ตลาดป้านันครับอำเภอพานทองเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 3 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มครับซึ่งปกติจะไม่ถึง 2 ทุ่มก็จะหมดก่อนคือเวลาประมาณสัก 6 โมงครึ่งจะหมดแล้วเกือบทุกวันและร้านจะหยุดทุกวันพระครับทางด้านของนายเทิดพานสุวรรณจิตเมื่อสักครู่นี้ครับเจ้าของตลาดบอกว่าช่วงนี้ก็เห็นหนุ่มสาวโรงงานออกมาขายของกันเยอะขึ้นนะครับหลังจากเลิกงานและก็ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์โดยที่ทางตลาดก็จะเปิดโอกาสให้กับทุกคนที่อยากมาหารายได้เสริมสามารถเดินทางมาจองที่และขายได้เลยโดยตลาดจะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 10 นาฬิกานะครับ